หน่วยการคมนาคม เรื่องการคมนาคมทางบก สวัสดีแบบไทยๆ แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกๆคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย แบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูลำเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ 3 ของสัปดาห์ก็คือวันพุธนั่นเองค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆยังอยู่ในหน่วยการคมนาคมเหมือนเดิมค่ะ วันพุธเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการคมนาคมทางบกค่ะ เราไปเริ่มกิจกรรมแรกของเรากันเลยนะคะเด็กๆ กิจกรรมแรกของเราคือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้ครูลำจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงข้ามถนนตามจินตนาการนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวร่างกายตามคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ไปกันเลย
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุงมง อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุงมง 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 อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ ทุกๆคนจงระวังเอ่ยมงแซ มงแซะแซะมงตะลุงตุงมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุงตุงมง
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ นวด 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 นวดให้เพื่อนสบาย นวดให้เพื่อนผ่อนคลาย เพื่อนสบาย เพราะเรานวดนวด ทุบ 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 ทุบให้เพื่อนสบาย ทุบให้เพื่อนผ่อนคลาย เพื่อนสบาย เพราะเราทุบทุบ สับ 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 สับให้เพื่อนสบาย กิจกรรมต่อไปของเราคือกิจกรรมกลุ่มใหญ่ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการคมนาคมทางบกค่ะ วันนี้คุณเรามีเพลงมาฝากเด็กๆอีกหนึ่งเพลงนะคะ เพลงของเรามีชื่อเพลงว่าเพลงตุ๊กตุ๊กไทยค่ะ คุณลำจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงตุ๊กตุ๊กไทยตามจินตนาการนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายอีกหนึ่งรอบค่ะ ไปกันเลย เพลงตุ๊กตุ๊กไทย
รถตุกตุกของไทย วิ่งไปได้ทุกที่ เพียงตุกตุกเข้าทีวิ่งเร็วของปีมีที่เมืองไทย รถตุกตุกของไทย วิ่งไวใครๆก็ชม ฝรั่งต่างชาติชื่นชม และต่างนิยมนั่งตุกตุกไทย ขับรถตุกตุกขับรถตุกตุก บรรทุกถ่านบรรทุกถ่านขึ้นบนสะพานขึ้นบนสะพาน มันก็ช้ากระตุก กระตุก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 
เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงตุ๊กตุ๊กไทยสนุกกันไหมเอ่ย และเด็กๆคิดว่าในเนื้อหาเพลงตุ๊กตุ๊กไทยกล่าวถึงอะไรคะ และเพลงตุ๊กตุ๊กไทยเป็นการคมนาคมทางไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเลย เป็นการคมนาคมทางบกนั่นเองค่ะ ตอนนี้คุณลำมีภาพให้เด็กๆได้ดูนะคะ มีรถอะไรบ้างคะลูก รถต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์ไหมคะ แล้วเรียกรถต่างๆเหล่านี้ว่าเป็นการคมนาคมทางไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็นการคมนาคมทางบกนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ รถยนต์กับรถไฟต่างกันไหมคะ เด็กๆช่วยครูลำตอบหน่อยนะว่า รถทั้งสองชนิดต่างกันอย่างไรนะคะ และเด็กๆจะเดินทางไปกรุงเทพมหานครเนี่ย เด็กๆจะใช้ยานพาหนะทางบกชนิดใดคะ เพราะเหตุใดเอ่ยถึงใช้ยานพาหนะชนิดนั้น เด็กๆรู้จักการคมนาคมทางบกไหมคะ การคมนาคมทางบกหมายถึงการเดินทางบนพื้นดินโดยใช้รถชนิดต่างๆ รวมทั้งรถไฟด้วยค่ะเด็กๆ สัตว์ที่เป็นพาหนะก็เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย และอูฐค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถใช้เกวียนได้ด้วยค่ะ หรือเครื่องลากจูงชนิดต่างๆ เป็นพาหนะได้อีกด้วยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณลำมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คือคำว่า train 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 แปลว่า รถไฟค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกสะกดตามครูลำนะคะ T R A I N train แปลว่า รถไฟค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ T R A I N train แปลว่า รถไฟค่ะ ให้เด็กๆไปฝึกท่อง ฝึกสะกดคำศัพท์อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ กิจกรรมต่อไปของเราคือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้ครูลำจะให้เด็กๆวาดภาพยานพาหนะที่เดินทางบนพื้นดินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถชนิดต่างๆ หรือเด็กๆอยากวาดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยานก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะคะ วาดเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ของเรากันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง กระดาษใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆค่ะ ดินสอค่ะ ยางลบค่ะ สุดท้ายเลยก็คือสีนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานกันด้วยนะคะ สิ่งสำคัญเลย เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูลำต้องขอลาไปก่อน เจอกับครูลำในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย